กลับมากับแก้ประเด็นนะครับเศร้าแกรนนะที่เราเล่นกันว่าช่วงนี้เคกันมาเรื่อยๆแล้วนะสำหรับงานชักพระนะครับแล้วก็ที่สุราษฎร์ธานีก็ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่มากๆเลยที่สำคัญนี้ไม่ใช่แค่เรือพระนะแต่ว่ายังมีความสำคัญที่เกิดขึ้นกับหลายๆองค์ประกอบของการจัดงาน
ค่ะ อืม
ชักพระด้วยนะครับเศร้าแกรน
ค่ะเพราะว่าวันนี้ก็คือจริงรับปลายายแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นกิจกรรมต่างๆแล้วก็กิจกรรมหลักของสุราษฎร์เลยคือประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวซึ่งเราก็จะเห็นว่ามีแต่เรือพระนะแล้วก็มีการตีกลองตีฆ้องอะไรเพื่อความสนุกสนาน
อืม อ่า ครับ อืม ครับ อืม เห็นอยู่มั้งนะ
แต่ว่า
ครับ
เราอาจจะลืมไปว่าจริงๆการประโคมเรือพนมพระก็เป็นประเพณีสำคัญ
อืม ครับผม
ที่ยาวนานมาอาจจะเกือบจะสูญหายไปวันนี้เขาก็เลยมีการนำมาประกวด
ครับ อืมครับ
ปีแรกของการประกวดด้วยวันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณกิติศักดิ์วีโรรองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็อาจารย์ธิติพงษ์ชูจิตที่ปรึกษาสภาวัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีตอนนี้อยู่กับเราแล้วค่ะ
ครับผม ผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการนะครับแล้วก็ขออนุญาตเรียกตันรองนะกับอาจารย์โดมแล้วกันนะครับจะได้มาคุยกันในวันนี้สำคัญเลยเพราะว่าเราพอได้เห็นกับว่าเรือเขาเรียกว่าการประโคมใช่ไหมครับทีนี้เราก็สงสัยว่าเอ๊ะมันฉายดนตรีแต่เราเห็นอยู่กับเรือพระประจำไม้นะครับแต่ว่าก่อนเดินถามท่านรองก่อนนะครับว่าในส่วนของการประกวดประโคมเรือพระนี้
ยินดีครับยินดี
ปีนี้เป็นปีแรกด้วยนะครับมันมามีเทมาเทไปปันปรือมั้งครับผม
ขอบคุณในคำถามนะครับ
ครับ
ผมในนามของ คนวัฒนธรรม
ครับ
องค์กรที่เป็นผู้นำทางวัฒนธรรมในจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับ ก็ คำถามนี้ผมยินดีมาก
ครับ
เพราะว่า จะได้ สาธยายให้ผู้ฟังทางบ้าน <laughs> ได้เข้าใจว่า
ครับ
ตามที่ท่านเห็น
อืม
มาต่อเนื่อง
ครับ
ในประเพณีชักพระแข่งเรือยาว ที่สุราษฎร์ธานีนะครับ
ค่ะ
เห็นการละเล่นดนตรีเช่นกลองยาวเช่นการตีเครื่องประโคมบนเรือพนมพระ นั่นก็ทำกันตามมีตามเกิด นะครับไม่ค่อย
อืม
อืม
สมบูรณ์แบบเหมือนในอดีต นะครับเพราะฉะนั้น ผมมีโอกาสได้ไปรวมเป็นกรรมการตัดสินขบวนแห่อยู่หลายปี
ครับ
นะครับมาตั้งช่วงที่มีโควิดนะครับ
อืมค่ะ
ก็ได้ยุติเนื่องจากสองเหตุผล ก็คือไม่มีการแห่ขบวนเนี่ย2 ปีต่อเนื่องแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือเรารวมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด ได้แยกออกไปรับผิดชอบเรือพระนาม
อืมครับ
นะครับเลย เปลี่ยนกรรมการทั้งชุด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมเห็นในขณะนั้นนะว่า เครื่องประโคม หรือเครื่องที่ให้จังหวะขบวนแห่ ยังไม่สมบูรณ์แบบ
ครับ
แล้วก็มีทีมน้อยมาก โดยเฉพาะ ที่สำคัญที่สุด ตามโบราณที่เขาปฏิบัติมานะ เกือบจะสูญหายเลยครับ
อืม
อืมครับ
เครื่องประโคมบนเรือนะครับเกือบจะสูญหายแล้วเรือไม่กี่วัดแล้ว
อืม
ผมเล็งเห็นความสำคัญตรงนี้อันนี้คือแรงบันดาลใจที่ทำให้เกิดโครงการนี้ขึ้นมา
ครับ
อืม
หลังจากนั้นแล้วผมก็มาปรึกษาหารือกับผู้ทรงคุณวุฒิไล่ฐานนะครับ รวมทั้งท่านธิติพงศ์ที่นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาสภาวัฒนธรรม
อืม ครับ
นะครับก็มีความเห็นตรงกันว่าเราจะฟื้นฟู
อืม
อืม
แต่ก่อนฟื้นฟูเนี่ยเราจะต้องมีการ ฝึกอบรม
ค่ะ
ครับ
เพื่อเปิดช่องเปิดโอกาสให้เยาวชนเข้ามา
อืม ครับ
สร้าง
มาสร้างต่อมาครับ
งานนี้ต่อ นะครับในลำดับต่อไปเนี่ยครับจึงมีการ เกิดโครงการนี้ขึ้นมาหลังจากฝึกอบรมแล้วเนี่ยเราก็ จัดประกวดเสียเลย
อ่าครับ
อืม
นะครับจัดทดสอบเลยก่อนที่จะ
ค่ะ
ทำงานใหญ่ต่อไป
ค่ะ
นะครับก็ทดสอบ
ครับ
พื้นฐานก่อน
เออ
ครับ
ครับ
ค่ะก็นี่
นี่คือแรงบันดาลใจครับ
ก็เป็นคือที่มาของว่าทำไมถึงประกวดปีนี้ปีแรก
มันเป็นแรงให้คนรอบมาสนใจนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะเดี๋ยวมาถามเรื่องการประโคมเรือพระนี่คืออะไรบางคนไม่เข้าใจพอใจคำว่าประโคมเรือพระเนี่ยเดี๋ยวถามอาจารย์โดมสักนิดค่ะว่า
อืม ให้รายละเอียดนะสักนิดนะ ครับผม
ความสำคัญแล้วก็การประโคมเรือพระนี่คืออะไรกันแน่ค่ะ
การประโคมเรือพลาเนี่ยนะครับหมายถึงการเล่นดนตรีนะครับในช่วงชักพลา
อืม
ทีนี้เนี่ยมีอยู่ ผมแบ่งเป็นสองช่วง ช่วงแรกเนี่ยคือก่อนชักพลา
ค่ะ
ชักพลาเนี่ยเราจะ ชักกันหลังวันออกพรรษา1วันใช่ไหมครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะมีการเตรียมการคนสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มีโทรศัพท์เขาไม่มี Facebook เขาไม่มีสื่อทางออนไลน์ที่จะมานัดแหนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยพอหลังจากวันส่งตายายวันนี้วันรับใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะ
อีก15วันเนี่ยส่งตายาย ในวันส่งตายายนั่นเองเจ้าอาวาสผู้นำวัดผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านกับนั่น ก็จะบอกชาวบ้านแค่ไปวัดวันนั้นแล้วว่าตั้งแต่ต่อเช้าเป็นต้นไปเรามาวัดกันนะเผื่อถีจะมาซ่อมเรือผลาเพราะเรือผลาเนี่ยปีหนึ่งใช้ครั้งหนึ่ง
อืม ค่ะ
ก็ต้องมาซ่อมหรือมาทำไม่นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนอกจากซ่อมเรือผลาแล้วเนี่ยพวกเด็กวัดหรือคนดนตรีเนี่ยหรือว่าเนนเนี่ยก็จะซ้อมดนตรีด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการเอากลองที่อยู่บนโรงชั่นหรือโรงธรรมเนี่ยนะครับหรือหอชั่นเนี่ย คือกลองเพลนั่นแหละมาตีเพื่อเป็นการฝึกซ้อมการประโคมเนี่ยยังเป็นนัยยะในการบอกว่าเนี่ยอีกเดือนหนึ่งจะฉักพระแล้วนะต้อง
อืม
อืม
เตรียมตัวได้แล้วก็จะมีการซ้อมประกอบกับ การซ้อมเรือผลาหรือบำรุงเรือผลาเพื่อให้ทันใช้งานอีก1เดือนต่อไปนี่คือ ก่อน
อืม
ก่อนชักพระเป็นการตีเพื่อบอกเวลา
ครับ
ค่ะ
นะครับกับซ่องคือในวันชักพระนะครับคือเขาจะตีกันมากๆเลยเนี่ยในวันออกพรรษาเพราะว่าเรือพระจะชักต่อเช้าแล้ว
ค่ะ
คือวันแรมค่ำเดือน11ก็จะในขณะที่ เรือพนมพระเนี่ยเคลื่อนขบวนคนชักไปเนี่ยนะครับเป็นการบอกสัญญาณหนึ่งคือเป็นการบอกสัญญาณว่า เมื่อก่อนเนี่ยเรายังไม่ได้แห่เป็นขบวนแบบนี้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ภูมิประเทศของภาคใต้เนี่ยของสุราษฎร์เนี่ยก็จะมีควนบ้างมีเนินบ้างมีทางเรียบบ้างมีถนนธรรมดาก็จะต้องฟังเสียงกลองเนี่ยแหละครับถ้ากลองรัวตุ่ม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 แปลว่าต้องวิ่งหรือต้องใช้แรงมากเพราะเมื่อื
อ
อืม
ม
ก่อนเนี่ยเขาไม่มีรถใช่ไหมครับไม่มีเครื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องอาศัยฟังเสียงเนี่ยถ้าตีตุ่มตะลุมตุ่มม่วงแสดงว่าเดินหลากปกติ
ครับ ครับ
อืม
ซึ่งสมัยก่อนเขาสนุกเพราะว่าจะมีการเขาเรียกว่าการโยเชือกย่อกันไปย่อกันมามันก็จะสนุกโดยอาศัยฟังเสียงกลองนะครับหรือเสียงเครื่องประโคม
ค่ะ
อีกในยาหนึ่งเนี่ย เป็นการ เขาเรียกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นวรรณกษัตริย์การเสด็จไปในที่ต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะต้องมีดนตรีหรือมหรสพประโคม เพราะฉะนั้นฉักพระเนี่ยซื่อพุทธประวัติเนี่ยในพรรษาที่7หลังจากเทพเจ้าเนี่ยเสด็จลงมาจากดาวดึงส์สวรรค์แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีเหล่าคนทันตามพุทธประวัตินะครับมาดีดพิณมาทำดนตรีบรรเลงประโคมตลอดการเสด็จลงมาจากสวรรค์ของ
อืม
อืม
พระพุทธเจ้าด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ
อีกในยาหนึ่งเป็นการประกาศชัยชนะของพระสัทธรรมของพระพุทธองค์ที่ได้ชนะต่อกิเลสมารทั้งปวงเพราะฉะนั้นด้วยองค์ประกอบแล้วเนี่ยจึงมีการประโคมเรือพนมพระเกิดขึ้นแต่สิ่งที่อันนั้นเป็นสาราไงแต่สิ่งที่สำคัญอีกประการคือความบันเทิงเพราะว่าประเพณีชักพระเป็นประเพณีเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
เครื่องดนตรีจึงเป็นส่วนหนึ่งของมหรสพที่จะต้องมีเสียงอ่ะสมัยก่อนมันไม่มีไมค์ใช่ไหมครับไม่มีการเปิดเทปก็ต้องอาศัยสิ่งเหล่านี้เป็นการประโคมเรือพนมพระไปในประเพณีชักพระครับ
ค่ะ
ครับผมแล้วทีนี้เวลาที่เราไปแล่ชักผลาครับเราจะเห็นมีดนตรีนั่นแหละ
อืม
ครับ
แต่ว่าอาจจะเห็นบางส่วนที่นี่ในความเป็นจริงแล้วประโคมเรือผลานี่มันจะต้องประกอบด้วยเครื่องดนตรีอะไรบ้างครับ
คืออันนี้ครับจะต้องกล่าวเกริ่นก่อนว่าปัจจุบันเนี่ย การตีกลองบนเรือพนมพระเวลาเรือพระออกเนี่ยนะครับ เราจะได้ยินแต่เสียงกลองซึ่งสุราษฎร์เนี่ยจะแตกต่างจากจังหวัดอื่นน้อยเพราะว่าสุราษฎร์เนี่ยเราจะใช้กลองทัดหรือกลองเพนตีประกอบกันกับคองนะครับหรือว่าโมงทีนี้เนี่ยโบราณเขาไม่ได้ตีพันนั้นนะครับแค่นั้นแต่เขายังมีเครื่องดนตรีอื่นนะครับนั่นคือจะมีชิงด้วยนะครับแล้วก็มีตะโพนตะโพนไม่ใช่กลองโพนนะครับสุราษฎร์เราไม่ได้ใช้กลองโพนเราใช้ตะโพนนะครับ
ค่ะ
บางแห่งอาจจะมีทับนะครับหรือว่าจะมีกลองมโนรานะครับหรือว่าจะมีของโมงนะครับหรืออาจจะมีปีเพื่อเป็นการให้ทำนองเป็นเพลงเรื่องราวในปัจจุบันเนี่ยบางวัดที่ลงเรืออยู่ก็อาจจะใช้คีย์บอร์ดเนี่ยมาทำเป็นเพลงด้วยก็จะตีประโคมเนี่ยพร้อมกันนะครับทีนี้ประเด็นมันอยู่ถึงนี้ครับว่าความสำคัญเนี่ยสิ่งต่างๆแล้วเนี่ยมันเลือนหายไปแล้ว
อืม
เนื่องจากว่าคนตีเป็นเนี่ยมีน้อยแล้วก็ไม่ได้สืบทอดกันทางสภาวัฒนธรรมเนี่ยนะครับนำโดยท่านรองกิติศักดิ์เนี่ยท่านก็เห็นถึงความสำคัญตรงนี้ว่าทำไมมันไม่มีเหมือนมาก่อนแล้วจึงจำเป็นที่เราควรจะต้องรื้อฟื้นกันขึ้นมาสักครั้งหนึ่งทีนี้เราก็อยากจะให้เรือพนมพระเนี่ย ประโคมเรือพนมพระกันสนุกสนานเหมือนสมัยก่อน
ค่ะ
นะครับจึงมีการรื้อฟื้นโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยครับนี่คือความสำคัญที่เราจะรื้อฟื้นครับ
อืม ก็ถือว่าเป็นการขับเคลื่อนที่รื้อฟื้นแล้วก็ให้เยาวชนมามีส่วนร่วมด้วยก็เราจะอาจจะได้เห็นในปีนี้ว่าการประโคมเรือปกติเราจะเห็นปีกลองหรือว่ามีแค่โมงอาจจะมีเครื่องดนตรีอื่น
อืม คึกคักขึ้นนะ อืม สมบูรณ์มากขึ้น
ใช่ครับสมบูรณ์มาต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าด้วยทางสภาวัฒนธรรมเนี่ยในปีนี้ได้รับงบประมาณจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมมา
ครับ
ค่ะ
อย่างที่ท่านรองกิติศักดิ์ได้เรียนในเบื้องต้นว่ามีการอบรมเราเป็นที่น่าดีใจนะครับว่าเราจัดการอบรมแล้วเนี่ยนอกจากประชาชนรวมสมัครข่าวอบรมแล้วเรายังมีเด็กนักเรียนในจังหวัดสุราษฎร์ธานี10 กว่าโรงเรียนมารวมกันอบรมซึ่งจะมีในวันเสาร์นี้ด้วย
วันเสาร์นี้แหละนะ
นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดที่จะทำยังไงก็ได้ให้ประเพณีหรือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเพณีเนี่ยมันอยู่ต่อไปได้เพราะฉะนั้นเยาวชนคือแรง
ครับ
สำคัญในการที่จะสืบสิ่งเหล่านี้ต่อไปในอนาคตครับ
ค่ะ
ครับผมก็อ่ะเดี๋ยวเราเห็นแล้วว่าเดี๋ยวจะมีการอบรมเศร้านี้ใช่ไหมครับแล้วก็ ทั้งหมดทั้งมวลนี้จะได้ทำงานจริงเรียกว่าเล่นดนตรีประโคมดนตรีจริงกันในปีนี้แน่นอนนะครับผมทีนี้นอกเหนือจากการ รวมกิจกรรมในส่วนของมาอบรมนะครับตอนนี้มีส่วนรวมของประชาชนในส่วนอื่นๆมันเพิ่มบ้างครับอันรองกันนะครับ
ครับประเด็นนี้ผมเลือกไปแล
ครับ
วงเล็บข้างล่างนะครับหัวข้อที่จะต้องเสนอเนี่ย
ว่า ครับ
ก็ดีใจมากที่บอกว่าให้เหลาละเอียดนิดนึง
ครับ
<laughs> ครับขอขอบคุณตรงนั้นแหละทีนี้ ในการจัดโครงการนี้ครับ
ครับ
เราเริ่มต้นผมก็ต่อเนื่องจากประเด็นแรกกันแหละ
ครับ
ว่าเราได้ปรึกษาหารือกันก่อนกับผู้ทรงคุณวุฒิ
ครับ
แล้วก็สถานศึกษา ไล่โรงเรียนนะครับ
อืม
ปรึกษากันพร้อมทั้งคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมที่มีอยู่ทั้งหมด ก็มีความเห็นตรงกัน หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็เริ่มต้นที่จะสรรหาบุคคลที่ วิจัย
อืมครับ
นะครับเรื่องนี้เพื่อ จัดตั้งเป็นคณะ ทำงาน หรือเรียกเป็นภาษาให้ตรงเป้านี่คือคณะกรรมการฝ่ายต่างๆโดยอาศัยอำนาจผู้ว่าราชการจังหวัดลงนามตอนนี้เสร็จเรียบร้อยได้คณะกรรมการที่รับผิดชอบทุกฝ่าย นะครับได้เรียบร้อยแล้วก็ได้ดำเนินการเลย
ครับ
นะครับ
อืม
อืม
ประชุมกันเป็นระยะระยะ
ครับ
ไม่น้อยกว่า5 ครั้งเลยครับ
ครับผม
ประชุมกันนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็ออกหนังสือ ไปยังวัดที่เข้าร่วมโครงการงานชักพระสุราษฎร์ธานีเนี่ย
ค่ะ
ทุกวัด
ครับ
100 กว่าวัด นะครับวัดมาสมัครแล้ว นะครับแต่ว่าคณะกลองยาวเนี่ยก็สมัครไปแล้วบางส่วน
ครับ
นะครับก็ได้ไล่ทีมพอสมควร คณะประโคมดนตรีบนเรือพนมพระก็สมัครแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็ดำเนินการไป ถึงขั้นว่าจองสถานที่ ประชุมเพื่อจัดการอบรมแล้ว
อืมก็เสาร์นี้แล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวว่า
ก็คือ วันเสาร์นี้แล้วครับแล้วก็ได้จำนวนผู้เข้าร่วมอบรมเนี่ย ประมาณ125 คน ทางคณะกลองยาวทางเยาวชนที่มาจากสถานศึกษานะครับ
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณไปยังสถานศึกษาที่ให้ความร่วมมือนะครับทางถึงที่บอก ช่วงท้ายที่ขอความร่วมมือให้เอาเยาวชนมาสร้างนโยบายนี้ต่อนะครับต้องขอบคุณไปถือโอกาสขอบคุณตรงนี้เลยนะครับจาก
ครับ
ค่ะ
สถานศึกษาที่ส่งมานะครับ
ครับ
ค่ะวัน
นี่คือความพร้อม
ก็คือวันนี้เวลาหน่อยสักนิดนะอยากทราบเหมือนกันเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ว่าเราก็อาจจะเกือบจะสูญหายไปแต่ว่ารื้อฟื้นกลับมาแต่วัน
ครับผม ต้องคุยกันยาวๆสักนิดนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสได้มาเล่นกับเรานะครับผมแต่วันนี้เวลาน้อยสักนิดนึง
ใช่ค่ะ ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยที่ว่ามาให้ความรู้แล้วก็มาให้
นะครับ ครับ ครับ
เรารู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจที่ว่าให้เยาวชนเนี้ยมาสืบสานต่อประเพณีการประโคมเรือพนมพระตรงนี้ค่ะขอขอบคุณ
ครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ทั้งสองท่านมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ